หมูสักยันเนาะ
อืม
<laughs>
กันกันมีดแทง
อยู่ไหมไม่อยู่ เข้าเหมือนเดิม
โอ้ ไม่เข้าเลยแม่หันมาเนี่ยมีดมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะวันนี้เช้าวันหยุด
มันหยุด
มากันทั้งครอบครัว ดำแดงขาว มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆไปน้ำหนิง อันนี้เป็นเมนูแนะนำมาอยู่นะเออไส้ย่างกับส้มตำหนิงเฮ็ดแจวมาให้จำน้ำเนาะค่ะไปกินกันเลย
มา
ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เอาเลยลูก
มามาเลยครับ
กินเลย วันนี้ดูแลตัวเองนะ <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเอาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้
ข้าวเหนียวนี่
กินข้าวเสร็จจะได้ไปใช้สิทธิ์ของอะไรนะประชาธิปไตยอ่ะ <laughs> ข้าวเหนียวห่อนๆเลยเด้อค่ะ ส้มตำขาวขาวมื้อนี้ ย่านลูกชายเผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวร้อน สะระแหน่งามงามค่ะ ไส้ย่างร้อนๆนี่ไม่ร้อนแล้วมั้ง ต้องปล่อยให้เย็นสักพักนึงเนาะเอาข้างในก่อนนะ ข้าวหนึ่งไม่ไหม้เนาะค่ะ มันยังเช้าไปใช่ไหม <laughs> ปกติข้าวเช้ากินตอนไหนเที่ยง
เล่นอยู่
<laughs>
วิ่งเล่นอยู่
อืม
อร่อย อร่อยไหมถั่ว
กินให้อร่อยนะพาคุณยายกินข้าวให้อร่อย อืม เป็นยังไง เผ็ดแจ่วคือเผ็ดตำบักหุ่งเนาะบัดนี้สงสัยจะเผ็ดแจ่วเนาะ
<laughs> ครับ
อืม อ้าว เผื่อไม่กล้าหยิบฝั่งนี้ กินสามคนเงียบปิด <laughs> ว่ากินสองคนเงียบแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กินสามคนให้เงียบ <laughs>
คนโบราณเนาะ ถูกสอนมาแบบนี้เนาะ สมัยก่อนใช้ตะเกียงมันมืดเป็นค่ำเนาะ กินข้าวไม่ให้คุยกัน
ขอแล้วจังคุยกันเนาะค่ะ
<laughs> สมัยนี้ไม่มีแล้ว จริงอย่างเฮ้เฮ้ <laughs> สมัยเราไม่ กินข้าว
คุยกันไม่ได้แล้วเนาะ
คือไม่ได้แล้วไม่เป็นคำๆพ่อแม่กลับมาจากทำงาน จุดตะเกียงกินข้าวกัน
อืม
จะกินก็คุยเสียงดังไม่ได้โดนตี กินข้าวไม่ฟังเนี่ยฟังได้เลย
เดี๋ยวนี้กินไปก็ ไม่ค่อยได้พร้อมหน้ากันเท่าไหร่ละ
มันได้ชินนะนะ ได้ชินแบบ
อืม
กินแล้วไม่อยากจะคุยไม่อยาก <laughs> ชิน
อืม อืม อ๋อของนี่กินผักเก่งสองพ่อลูก <laughs> อากาศเย็นย่างแป๊บเดียวก็เป็นไข่แล้วเนาะ
ใช่
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาเนาะค่ะพี่น้อง ยังหนาวอยู่เนาะค่ะ เอาข้าวกันอีกไหม <laughs> สายหัว ถ้าออกจากมันต้องเอาเตามาย่างด้วยซอยเย็นไปด้วย
หมูค่อนข้างจะเหนียว
อืม มันเย็นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ หมูสักยันต์เนาะ
อืม
<laughs>
กันกันมีดแทง
อยู่ไหมไม่อยู่ เข้าเหมือนเดิม
ไม่เข้าเลยแม่หันมาเนี่ยมีดมา
โอ้ยไงเอาไงเอา อิ่มค่ะบัดเนี่ย เหลืออยู่นะ กินเลย
เออนะ
<laughs> กินไปเรื่อยๆ
เอาเลย เอาหมดแล้ว
กินเลยค่อยๆเคี้ยวนะติดคอนะ หมูสักยันต์น่าจะบอกให้
อืม
ไป อิ่มไหม
อิ่ม
ถ้าไม่อิ่มให้ไปพบแพทย์
อืม
<laughs> หมอครับผมกินขนาดนี้ผมไม่อิ่มผมเป็นอะไร
กระเพาะรั่ว
เพราะรั่ว <laughs> ไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่าส้มตำ ใส่ไส้ย่างเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ากินข้าวแต่เช้าเนาะค่ะมื้อนี้แซ่บๆไปนำกันค่ะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ้งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ